สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่การบินไทยที่วิภาวดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องตั๋วครับ เนื่องจากโควิดมารอบสามครับ เราจะมาเลื่อนตั๋วดูที่ว่าการบินไทยจะแก้ปัญหาให้เรายังไงครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ เมื่อกี้ครับเรามาติดต่อเจ้าหน้าที่ครับที่การบินไทยสำนักงานวิภาวดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดเนื่องจากว่าเราจะเดินทางไปภูเก็ตช่วงสงกรานต์ครับ เกิดโควิดระลอกสามครับทำให้เราไม่มั่นใจในการเดินทางเนาะ เดิมเรามีการจองตั๋วไทยสมายล์ครับ โดยใช้ Travel Doc ของการบินไทยเดิมนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเสนอข้อเสนอให้เรา สอง ข้อ ทางเลือกแรกเป็น Reopen ตั๋วหมายความว่าเราจะเดินทางบนเส้นทางเดิม แต่สามารถเดินทางได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ แต่คุณต้องตัดสินใจมาเลื่อนตั๋วเนี่ยภายใน สามสิบ เมษายนนะครับ อันนี้คือ option แรกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม แต่ option ที่ สอง หมายความว่าคุณสามารถขอเป็นการคืนวงเงินเข้าไปในเครดิตได้ แต่คุณจะโดนเก็บค่าธรรมเนียมคนละ ห้าร้อย บาท เราคิดว่าเนื่องจากเราเนี่ยเดิมใช้ Travel Doc ของการบินไทยครับทำให้บัตรโดยสารเราเนี่ยไม่เป็นไปตามเงื่อนไขทำให้มีค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเกิดขึ้น ห้าร้อย บาท เราไปหลายคนเนอะเราก็เลยคำนวณว่ามันอาจจะไม่คุ้ม ดังนั้นเราเลยวันนี้ตัดสินใจเลือก option ที่ หนึ่ง ก่อน เนื่องจากว่าเรายังมีเวลาในการตัดสินใจในการเลื่อนตั๋วได้โดยไม่จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ และช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดครับ เจ้าหน้าที่บอกมาแล้วว่ามีคนเข้ามาติดต่อเลื่อนตั๋วค่อนข้างเยอะครับ ถ้าใครจะมาแนะนำให้มาที่สำนักงานเลยครับ จะได้รีบแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ทันท่วงทีนะครับ ยังไงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ และติดตามช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ